รักษาลูกค้าเก่าก็ไม่ได้ หาลูกค้าใหม่ก็ยากทำยังไงดี ในยุคที่มีมีสื่อออนไลน์ในปัจจุบัน ลุงตี่คิดว่าการรักษาฐานลูกค้าในขณะที่ดึงลูกค้าใหม่ได้อย่างต่อเนื่อง เป็นสิ่งสำคัญสำหรับความสำเร็จระยะยาว ลุงตี่จะมาชวนคุยในการจัดการเพื่อให้เกิดความกระจ่างเกี่ยวกับเทคนิคในการรักษาลูกค้าที่ประสบความสำเร็จ และการได้มาซึ่งลูกค้าใหม่ ถ้าพร้อมแล้วลุงตี่ฝากให้ทุกคนกดไลค์กดติดตามลุงตี่ก่อนนะครับ เรามาเริ่มกันเลย สิ่งที่เราควรคำนึงถึงอย่างแรกเลยก็คือ การปรับปรุงประสบการณ์ของลูกค้าในการรักษาลูกค้าคือการมอบประสบการณ์ที่ดี และเป็นส่วนตัวให้กับลูกค้า ลุงตี่ว่าการเน้นไปที่ความพึงพอใจของลูกค้า ธุรกิจจะสามารถสร้างความภักดีให้กับลูกค้าเก่าได้ และส่งเสริมความสัมพันธ์ระยะยาวได้ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารโปรโมชั่นต่างๆ ข้อเสนอที่พิเศษที่ปรับให้เหมาะกับของแต่ละกลุ่มของลูกค้าเช่นลูกค้าทั่วไป ลูกค้าประจำลูกค้า วี ไอ พี เราก็ควรจะให้ความสำคัญกว่าลูกค้าทั่วๆไป ลุงตี่คิดว่าเราสามารถปรับปรุงประสบการณ์โดยรวมของลูกค้าได้อย่างมาก หากเราได้จัดแบ่งกลุ่มลูกค้าเป็นประเภทต่างๆ ได้ จากการศึกษาของ บี แอนด์ Company ก็พบว่าการเพิ่มอัตราการรักษาลูกค้าเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ จะสามารถนำไปสู่การเติบโตของกำไรตั้งแต่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เมื่อเวลามันผ่านไป ประเด็นต่อไปก็คือการสร้างความภักดีของลูกค้า การให้รางวัล การจัดโปรโมชั่นแก่ลูกค้าผู้ภักดี หรือการทำ ซี อาร์ เอ็ม ลุงตี่ว่ามันเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพมากในการรักษาพวกเขา และกระตุ้นให้เกิดการซื้อซ้ำ เราสามารถจะสร้าง ซี อาร์ เอ็ม ให้กับลูกค้าได้ อาจรวมถึงการให้รางวัลตามลำดับชั้น ส่วนลดพิเศษ หรือระบบการอิงคะแนนเพื่อจูงใจให้ลูกค้าเลือกธุรกิจของเราเหนือคู่แข่ง อย่าง Starbucks เสนอเครื่องดื่มฟรี เป็นข้อเสนอให้กับบุคคล เช่นในวันเกิดเป็นต้น และการเข้าถึงผลิตภัณฑ์ใหม่ๆก่อนใครสำหรับลูกค้าเก่า โปรแกรมนี้มีบทบาทสำคัญในการรักษาลูกค้าเดิม และดึงดูดลูกค้าใหม่ ตอนนี้ Starbucks มีลูกค้าหรือมีสมาชิกมากกว่า ยี่สิบสาม ล้านคนทั่วโลก คุณว่า Starbucks จะได้รายได้เท่าไหร่ครับ เมื่อทำโปรแบบนี้ หลายคนพอจะมองออกแล้วใช่ไหมครับว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง จากการสำรวจของ Accenture พบว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้บริโภคเข้าร่วมกับโปรแกรมสมาชิก และ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของสมาชิกโปรแกรมมีแนวโน้มที่จะแนะนำแบรนด์ที่มีโปรแกรมสะสมคะแนนที่ดีด้วย และมันง่ายขึ้นไปอีกในยุคดิจิทัลแพลตฟอร์มนี้โซเชียลมีเดียมันเปิดโอกาสให้ธุรกิจต่างๆ ได้มีส่วนร่วมกับผู้ชม และดึงดูดลูกค้าใหม่ๆ โดยการสร้างเนื้อหาที่น่าสนใจ หรือการใช้อินฟลูเอนเซอร์การตอบสนองต่อความคิดเห็นของลูกค้าอย่างจริงจัง ธุรกิจสามารถเพิ่มการมองเห็นได้ลุงตี่มีข้อมูลจากการศึกษาของ เอ ซี Nielsen เปิดเผยว่า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้บริโภคเชื่อถือคำแนะนำจากคนอื่น เขาบอกมาว่าหรือเขาว่ากันว่า แม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้จักกันเลยก็ตาม วิธีการพูดว่าเขาบอกว่าอย่างงู้นเขาบอกว่าอย่างเงี้ยมันเป็นวิธีการที่ใช้กับการโฆษณาได้มากกว่าโฆษณาแบบดั้งเดิมทำให้การตลาดแบบอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพมากในการดึงดูดลูกค้าใหม่ อีกอย่างนึงคือการตลาดแบบปากต่อปากลุงตี่ว่า ยังคงเป็นหนึ่งในวิธีที่มีอิทธิพล และคุ้มค่าที่สุดในการหาลูกค้าใหม่ การส่งเสริมฐานลูกค้าที่มีอยู่แล้ว และให้แนะนำเพื่อนหรือครอบครัว โดยเสนอสิ่งพิเศษต่างๆ สิ่งจูงใจต่างๆ เช่นส่วนลดหรือข้อเสนอพิเศษที่สามารถช่วยขยายเครือข่ายของลูกค้าของคุณได้ ลุงตี๋ว่าการสร้างสมดุลระหว่างการรักษาลูกค้าเก่า และการได้มาซึ่งลูกค้าใหม่ เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเติบโตของธุรกิจที่จะสู่ความยั่งยืนได้ การจัดลำดับความสำคัญของประสบการณ์ของลูกค้า การทำ ซี อาร์ เอ็ม การใช้ประโยชน์จากสื่อสังคมออนไลน์ การตลาดแบบอินฟลูเอนเซอร์และการจูงใจโดยการอ้างอิง ธุรกิจสามารถเพิ่มฐานลูกค้า และเพิ่มผลกำไรได้ ลุงตี๋ว่ากลยุทธ์แบบนี้เป็นการรักษาลูกค้าเก่า แล้วลุงตี๋ก็ว่ามันเป็นรากฐานที่มั่นคงสำคัญสำหรับธุรกิจที่จะเติบโตในอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งการตลาดที่มันมีการแข่งขันสูงมากในปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าใครอยากลงลึกรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ กดติดตามไว้เลยนะครับ และลุงตี๋จะมาพูดเรื่อยๆเกี่ยวเรื่องพวกนี้ แล้วคุณจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆเหล่านี้ ก็วันนี้ขอบคุณมากที่ดูคลิปนี้จบ และลุงตี๋หวังว่าคนที่ดูคลิปนี้แล้วจะเข้าใกล้ความสำเร็จที่คุณตั้งใจไว้อีกขั้นหนึ่ง ลุงตี๋หวังว่าคุณจะได้แนวคิดเอาไปปรับใช้ในธุรกิจของคุณไม่มากก็น้อย และหากมีใครมีอะไรเพิ่มเติม ลองแนะนำเกี่ยวกับเนื้อหา ลองพิมพ์มาคุยกัน แนะนำเพื่อนๆได้นะครับ ลุงตี๋รออ่านอยู่ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามลุงตี๋ด้วยนะครับ เรียนรู้กับคนที่ประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี๋ ซี อี โอ